แต่ก็ดีนะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องนี้ เรื่องเล่าเป็นทุกปีทุกปีเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็น ด้านหลังฉากนะครับ ฉากจะหันหลังมานะครับ เชิญเที่ยวงาน จะได้อลังมากนะครับสี่เผ่าไทย โอท็อปศรีสะเกษ แต้มแต้มสวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายนะครับจะพามาเที่ยว งานศรีพุทเทศวนครับสวนสมเด็จ นะครับที่สวนสมเด็จนะครับ ประวัติศาสตร์ งานเขาเรียกงานอะไรนะ ดอกลำดวน
เออ
นะครับ
งานดอกลำดวน
เทศกาลดอกลำดวนบานนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะ สวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชนะสมเด็จย่านะครับง่ายๆ เข้ามาในบริเวณงานแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมีงานการแสดงนะครับ แสงสีเสียงสื่อผสม หาที่จอดรถนะครับ มีรถรางบริการด้วยนะครับ คนกำลังทยอยมา นั่งรถรางไปนะครับ จากที่จอดรถ มีบริการนะครับรถราง สวนสมเด็จนะครับ อยู่ในเขตวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการรถราง
พี่น้องเออ ร้าน
หน้าบริเวณงานนะครับ
สินค้าโอท็อปนะครับ ซึ่งเป็นสินค้า ยอดเยี่ยมยอดดีนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพราะว่าจะเป็นผ้าถุง แพรว่านะครับ หรือว่าจะเป็น แพรนะครับ หรือว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับ ก็มีมากมายหลากหลายนะครับ ก็ขอเชิญชวนเชิญ ขอเชิญชวนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ได้มาเยี่ยมมายามนะครับลูกๆด้านหน้านะครับ โอ้ขอบพระคุณนะครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห คนก็คือมาเยอะนะครับ ซึ่งมือนี้นะครับก็เป็นมือสุดท้ายนะครับสำหรับฤดูกาลจัดงาน ในปีนี้นะครับซึ่งเทศกาลดอกลำดวนบานของเฮานะครับก็จะจัดขึ้นทุกๆปีนะครับในช่วงของเดือนมีนานะครับซึ่งเป็นช่วงของดอกประจำจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับคุณแม่
ทางข้ามทางเข้านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 เทศกาลดอกลำดวนบานณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนมีนาครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ สมเด็จย่านะครับ ที่เราเรียกกัน เป็นแห่งแรกนะครับใน ประเทศไทยนะครับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ด้านหลังฉากนะครับ ฉากจะหันหลังมานะครับ เชิญเที่ยวงาน จะได้อลังมากนะครับสี่เผ่าไทย โอท็อปศรีสะเกษ ซุ้มอาหารนะครับ ประมาณนี้ เข้าฟรีนะครับ ปลาส้ม
ขอบคุณท่านรองอภิศักดิ์นะครับนางหยิบเปิดเปิดอยู่ต้องเพชร ขอบคุณท่านรองอภิศักดิ์ เอฟ ซี ตลอดการเมืองไทยศิลป์นะครับ
เจ้าจีก็มีนะครับ
สาวแม่ห้างแก่ยังซึ่งยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มยังแดงหน้าตาเต็มตึงตันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกัน
มีม้านะครับกับการแสดงนะครับ โอ้ จัดอลังมากนะครับ
เหมือนกันนะครับข้างบนจะเป็นแปดข้างล่างจะเป็น สองจะเป็นสิบ อ่ะหันมาหาน้อง
ปีนี้มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ
จะได้เป็นเส้นเดียวกัน หันหน้ามาลูก
ชันชัน
จัดช่องไฟให้สวยๆลูก จัดช่องไฟให้สวยๆอ่ะหันเบี่ยงมาเลยครับตอนที่เราจบมือจับอัปสราเลยครับมือจับแบบอัปสราเลยลูกเร็ว หนูจ๋าลูกจ๋าหันมาครับหันมา
นี่ต้อง การแสดงนะครับแสงสีเสียง สีพระเทศวนนะครับตอนนี้ เรากำลังซ้อม ซ้อมบนเวทีนะครับขนาดเล่นมาหลายวันแล้วนะครับก็ยังซ้อมอยู่ เพื่อความชัวร์
ให้สังเกตว่าขึ้นครบ ขึ้นครบปุ๊บ ขึ้นครบแล้วหนูเบี่ยงมาเลยครับเบี่ยงข้างหน้ามาให้ขึ้นครบก่อนนะครับปุ๊บหันมาครับ แบบนี้นะครับ
ดีนะครับมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับ
พี่พี่เมาครับไฟ เหมือนแบบนี้ได้ไหมครับเหมือนแบบเหมือนแบบน้องคนแรกนะครับพี่เมา
แต่คนยังไม่เยอะ
คนแรก ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง นี่คนนี้ครับ มันจะได้เหมือนกันสองฝั่ง ผมเชื่อ ประมาณนี้นะครับ เออมาแล้วมาแล้ว อ้าวยิ้มมายนไว้ครับยิ้มไม่เห็นฟันยิ้ม